สวัสดีครับ สวัสดีครับ วิถีควาญชรานะครับ วันนี้นะครับ พายายเตี้ยของเรานะครับ ออกมากินหญ้าข้างนอกนะครับ หญ้าธรรมชาตินะครับ ออกมากินหญ้าข้างนอกนะครับ มีหญ้ามากมายหลายอย่างนะครับ ให้เลือกนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ นี่รอยยายเตี้ยนะครับ ลงไปกินหญ้านะครับ ไปกินหญ้านะครับ ธรรมชาตินะครับ ทางนี้ก็มีน้ำนะครับ มีน้ำดื่มนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านทุกทำกำลังใจนะครับ ที่เมตตานะครับ ก่อนจะกินหญ้านะครับ ก็ต้องเล่นฝุ่นซะก่อนนะครับ <laughs> เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาติของยายเตี้ยของเรานะครับ จะต้องเล่นฝุ่นนะครับ ชอบมากนะครับ ฝุ่นนะครับ เราจะพามานะครับ พยายามนะครับ พามาบ่อยๆนะครับ มากินหญ้านะครับ ธรรมชาตินะครับ จะไปไหนแล้วยายเตี้ย ไม่ชอบเลยหญ้า หญ้าก็เขียวดีนะครับ <coughs> เขียวดีนะครับ หญ้านะครับ ลอยเคยลงไปอยู่นะครับ ไปกินหญ้านะครับ เชือกของเรานะครับ จะต่อกันกับโซ่นะครับ จะยาวมากนะครับ เชือกนะครับกับโซ่นะครับ ต่อกันนะครับ ยาวมากนะครับ ผูกต้นไม้โน้นนะครับ เสื้อก็ยังมาไม่หมดนะครับ เสื้อยังมาไม่หมด เพราะว่ากองไว้ตรงนั้นนะครับ เชือกยายเตี้ยของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องเล่นฝุ่นซะก่อนนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับ ได้กินอาหารอิ่มนะครับ วันนี้นะครับ ได้กินผลไม้นะครับ ได้กินข้าวนะครับ แล้วก็อาหารอัดเม็ดนะครับ ได้กินจนอิ่มนะครับ ค่อยออกมานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอขอบพระคุณพ่อแม่ทุกท่านนะครับ FC ทุกท่าน ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับ ที่เมตตานะครับ ยายเตี้ยช้างชราของเราตลอดมานะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอให้ครอบครัวของทุกท่านนะครับ จงโชคดีมีชัยนะครับ ตลอดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง อยู่เย็นเป็นสุข ทำมาค้าขึ้นนะครับ คิดสิ่งหนึ่งประการใด ก็ขอให้ได้สมดังปรารถนาทุกประการเลยนะครับ คิดเงินให้ได้เงินไหลกอง คิดทองได้ทองไหลมาไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหมือนสายน้ำพระแม่คงคา ไม่มีเหือดแห้งหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย สัพพะเคราะห์เสนียดจัญไรวิวัญชเย สัพพะธนัง สัพพะลาภัง มีโชคมีลาภตลอดกาลนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ